สวัสดีค่ะ ชื่อน้องไอซ์ค่ะ นางสาวศิลาพรบุญประมาค่ะ เป็นนักกีฬาเทควันโดคนพิการทีมชาติไทยค่ะ กำลังจะเตรียมตัวไปแข่งที่อาเซียนยูธพาราเกมที่ประเทศบาห์เรนค่ะ ตอนนี้ก็เก็บตัวฝึกซ้อมมาเต็มที่แล้วค่ะ ตอนลงแข่งก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูน้องน้ำหวานนะคะ นางสาวอวิภาพัวพันธ์ค่ะ นี่เป็นรายการแข่งขันครั้งแรกที่หนูได้ไปค่ะ หนูรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมาก หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐวัฒน์สุขถาฟ้าครับ ชื่อเล่นชื่อว่ามาร์ท การแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันครั้งแรกของผมนะครับ แล้วผมจะพยายามทำเต็มที่ที่สุดนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้ แล้วผมก็ขอให้ทุกคน ร่วมใจกันเชียร์ นักกีฬาทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขวัญสุดาพวงกิจจานะคะ นักกีฬาเทควันโดคนพิการทีมชาติไทยค่ะ ก็ครั้งนี้พวกเราทีมเทควันโดคนพิการทีมชาติไทยก็จะไปแข่งที่ Youth Asian Para Games ที่บาห์เรนค่ะ ก็พวกเราก็ตั้งใจฝึกซ้อมมาอย่างเต็มที่ แล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้พวกเราเทควันโดคนพิการทีมชาติไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันธาราทิพย์ชินนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมในการแข่งขันนี้ดูแลทีมเทควันโดคนพิการค่ะ ในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของน้องๆกีฬาเทควันโดคนพิการนะคะ ที่ได้เข้าร่วมรายการเอเชียนยูธพาราเกมค่ะ ทางน็อตและเด็กๆก็หวังว่าทุกๆคนจะช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมเทควันโดคนพิการนะคะ ช่วยส่งแรงใจเชียร์ให้ทีมเทควันโดคนพิการกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในครั้งนี้นะครับ ทีมเทควันโดคนพิการพวกเราก็จะเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศบาห์เรนแล้วนะครับ ก็น้องบางคนเป็นแข่งขันเป็นครั้งแรกนะครับ บางคนก็เคยไปแข่งขันแล้ว แต่ในครั้งนี้อาจจะเป็นสำคัญมากเพราะว่าเป็นในปีนี้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็ได้เป็นเก็บสมเต็มเป็นครั้งแรกในปีหน้าเพื่อไปแข่งขันพาราโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสด้วยนะครับ ก็ทีมเราพร้อมแล้วนะครับ ก็ ให้ ขอส่งกำลังใจให้ทีมพวกเราด้วยหน่อยนะครับ ครับหนึ่งสองครับไป